เขาบังคับให้ผมทำแบบนั้นทำให้หลอกคนภายในเจ็ดวันถ้าหาลูกค้าไม่ได้ประมาณสามคนต่อวันก็จะโดนช็อตจะโดนซ้อม
มันไม่ใช่ละที่เราจะมาอย่างเงี้ยคิดว่าเราต้องโดนหลอกโดนอะไรละ
ก็คือหลายคนถูกหลอกไปเป็นสแกมเมอร์อย่างนี้เลยครับเขาถูกกักขังถูกทำร้ายร่างกายถูกบังคับให้ทำงานมีการสอนงานเขาไม่สามารถออกจากที่นั่นได้เขาถูกเรียกค่าไถ่ตัวถูกทำร้ายร่างกายถูกซ้อม
ตอนนั้นมันเป็นปัญหาธุรกิจปัญหาไอ้โควิดอะไรด้วยครับผมมันทำให้การขายของมันแย่แล้วก็เราชอบไปติดตามเพจ พวกหางานเกาหลีหางานญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับผมแอดมินทักมาใน Facebook ของเราว่าอยากไปทำงานต่างประเทศไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้ว ทำงานแอดมินตอบไลน์สินค้าอะไรประมาณนี้ผมเดินทางมาช่วงเดือนมิถุนาครับผมแล้วผมคิดว่า มันแปลกๆไปเพราะว่าตอนที่เราไปอยู่โรงแรมของ พม่าแล้วมีรถ รถมารับอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันไม่ใช่ละที่เราจะมาอย่างเงี้ยคิดว่าเราต้องโดนหลอกโดนอะไรแล้วแล้วเราก็ไปถึงที่ตึกที่เขาให้เราอยู่ที่เรารู้ทีหลังว่าเป็น กงกั้งเล้าไก่อะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็โดนยึดโทรศัพท์มือถือบัตรประชาชนพาสปอร์ตอะไรเงี้ย เรามารู้ว่าเป็นงานไอ้ romance scam หลอกคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็บังคับยอดอะไรอย่างเงี้ยถ้าทำไม่ได้ก็โดนตีโดนทำร้ายโดน ส่วนมากผมโดนตีด้วยท่อนเหล็กอยู่ข้างใน พี วี ซี หุ้มไว้
ตอนนั้นผมทำงานปั๊ม ไม่อยากให้พ่อแม่ลำบาก ผมก็เลยแบบไปหางานเองทำบังเอิญไปเจอโพสต์หนึ่งว่าเงินเดือนประมาณห้าหมื่นเริ่มไปสอบถามเขาว่าเอองานนี้ทำงานอะไรบ้างครับเป็นผู้หญิงหน้าตาดีคนหนึ่งเขาบอกว่าเป็นงานสีเทาเป็นแอดมินตอบแชทลูกค้าแบบว่า ลูกค้าสมมติว่าลูกค้ามาเล่นเว็บไซต์แล้วมานี่เขาบอกแบบนั้นพอคุยเขาแบบว่าถูกใจคอกันประมาณสามวันก็เริ่มตัดสินใจก็ตอนแรกคิดว่าทำงานแถวอรัญประเทศ ใช่สุดท้ายมาโดนโดนพาข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งพอไปถึงที่ทำงานก็โดนสอนงาน โดนทำงานโดนบอกว่าเอออันนี้เป็นงานสายดำนะรู้ไหม งานนี้เป็นงานหลอกคนนะ รู้ไหมเขาพูดอย่างนี้เลย พูดเสียงแบบว่า ขี่กดขี่เราอะไรประมาณนี้เริ่มสะเทือนใจอยากกลับบ้าน ภายในเจ็ดวันถ้าหาลูกค้าไม่ได้ประมาณ สามคนต่อวัน ก็จะโดนช็อตจะโดนซ้อมที่ผมทำประมาณได้อาทิตย์หนึ่งผมก็ทำไม่ได้ก็โดนถูกซ้อมถูกตี โดนทำร้ายร่างกายใช่โดนลากไปห้อง มืดบ้างห้องมืดหลังนั้นอะแบบว่าถ้าใครเข้าไปแล้วว่าคนไหนก็ได้จะเข้ามาซ้อมเราจากนั้นผมก็เลย อดไม่ได้ก็เลยแบบต้องพยายามทำให้เต็มที่เขาบอกว่ามีสามทางเลือกหนึ่งคือค่าไถ่ตัวสองอดข้าวกินแล้วก็ซ้อมให้ แบบว่าแขนขาหักแล้วไปทิ้งป่าทางเลือกที่สามก็คือแบบว่าให้แก้ผ้าแล้วก็ไปโดดตึกชั้นสิบอืมใช่ให้ลงมาใช่เขาบอกว่าจะเชือดไก่ให้ลิงดูเขาพูดอย่างนี้
หนึ่งก็คือเราจะเช็คคุณเคยไปมาก่อนไหมก่อนหน้านี้คุณทำงานอาชีพอะไรนี่เราสามารถตรวจสอบได้แล้วเราทำงานร่วมกับกรมสอบสวนคดีพิเศษอยู่แล้วเช็คเส้นทางการเงินถ้าเป็นอาชญากรจริงเราจะรู้เลยว่าก่อนหน้าเนี่ยเขามีเงินเข้าออกเท่าไหร่ เออเช็คระบบประกันสังคมใช่ไหม ดี เอส ไอ เขาทำได้ก็เช็คเลยว่าก่อนหน้านี้เขามี งานทำเป็นหลักเป็นแหล่งหรือเปล่า เขาบอกคนในบ้านไหมเราถามพ่อแม่เขาก่อนเลยถ้าสมมติเรามีการช่วยเหลือเนี่ยเราคุยกับพ่อแม่เขาก่อนเลยไอคนที่เราจะไปช่วยแบบนั้นจริงๆเราคือเราชัวร์อยู่แล้วว่าเขาเขาบริสุทธิ์จริงเพราะตั้งแต่เรารับเรื่องนี้เราเช็คเลย แล้วก็ไม่เสียเวลาเหมือนกัน นะครับเราเราเลยต่อสู้ให้อยู่นะครับว่าว่ามันเป็นเรื่องจริงมันไม่ใช่เรื่องที่แบบตำรวจบอกว่าอาชญากรพวกนี้สมัครใจไปงานไม่ตรงปก สมัครใจไปงานไม่ตรงปกมันก็คือหลอกแล้ว
เหมือนฝันว่าเรากลับไปอยู่ที่นู่นโดนกักขังโดนอะไรมัน สภาพจิตใจทุกคนมันมันแย่หมดแล้วพี่ที่ไปอยู่ที่นู่นนะครับอย่างบางคนน้องเคสบางคนเคสใหญ่ๆก็โดนทำร้ายร่างกายหนักๆเลยพี่ โดนช็อตโดนทุบโดนตีบางคนเป็นผู้หญิงก็โดนทำแท้งโดนข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยผม
ถ้าเยียวยาของผมเนี่ยจริงๆต้องทำงานร่วมกับพม.ถ้าเป็นเด็กอยู่เรื่องร่างกายอยู่เราตรวจสภาพเรื่องจิตใจเราให้พบจิตแพทย์สภาพจิตใช่ไหมครับหลายคนที่เข้าไปถูกทำร้ายร่างกายและขังอยู่ในนั้นนะเขามีภาวะอาการกลัวอยู่แล้วฝันถึงตลอดฝันว่าถูกหลอกอีกแล้วฝันว่าถูกขังอีกแล้ว เรื่องจิตนี่มันเป็นเรื่องที่ใช้เวลาพูดคุยแล้วก็การการติดตามเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สาม ถ้าเป็นเด็กเนี่ย การศึกษา ให้เด็กได้กลับมา เรียนหนังสือผ่านระบบคนที่ทำงานเราก็จะ ช่วยหางาน ช่วยให้คำแนะนำ
ก็เคยแบบมีคนถามว่าเออไปทำงานเพราะอะไรเขาก็เข้าใจเพราะว่าทางบ้านเขาก็เคยโดนหลอกไป โดนหลอกบังคับไปอย่างดีที่มีคนเข้าใจถ้าเป็นคนที่แบบคิดในอีกมุมมองก็อาจจะคิดว่าเออไอคนนี้ไม่ดีหรอกไปทำงานต่างประเทศอะไปหลอกคนอะจะไปช่วยมันทำไม
มันเป็นความกังวลมันเป็นเป็นแผลในใจของเราอยู่แล้วครับผมว่า ต้องโดนเข้าตราหน้าว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม กลัวเรื่องนี้ครับกลัวเขารับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยว่าเราเคยทำงานหลอกคนมาอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากให้ให้สังคมเขา ให้โอกาสเราบ้างครับผม เพราะเรา โดนหลอกไปเราไม่ได้สมัครใจที่ไปทำ
มันมีกระบวนการตัวจริงอยู่ก็ไม่อยากให้ไปตัดสินบางคนที่ถูกหลอกไปจริงๆครับเพราะว่าเราก็พิสูจน์กับเขาได้อยู่ละถ้าสมมติจะพิสูจน์ จริงๆถ้าไม่ให้โอกาสผลกระทบผมว่าจะเกิดขึ้นกับเขาแหละครับคิดว่าเขาไม่ดีจริงๆฮะเขาอาจจะเปลี่ยน mindset ใช่ไหมครับจากที่เขาเป็นเป็นผู้เสียหายจากในเรื่องของการค้ามนุษย์เองเนี่ยถ้ามีสังคมโจมตีเขาบ่อยๆเนี่ยอาจจะเป็นเขาอาจจะคิดว่าเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้เขาเรียกว่าใช้ชีวิตยากขึ้นลำบากขึ้น ต้องให้โอกาสเขาเขาเป็นเหยื่อเขาเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆอ่ะเขาน่าสงสารกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำบางคนโชคดีใช่ไหมไปทำงานถูกต้องเขาสมัครไปบางคนจบปริญญาตรีใช่ไหมหรือว่ามหกอะไรก็ช่างเขาไปสมัครงานแล้วเขาได้งานดีๆจริงๆใช่ไหมครับแต่คนพวกนี้เขาตั้งใจสมัครงานเหมือนพวกคุณเลยเหมือนเหมือนทุกๆคนนะครับที่ มีความตั้งใจอยากจะทำงานเพื่อเลี้ยงดูตัวเองครับแต่เขาโชคร้ายกว่าตรงที่ว่าเขาถูกหลอกเข้าไปอยู่ในกระบวนการนี้ไปถูกขังนะฮะ ผมเชื่อจริงๆว่าถ้าร้อยคนน่ะส่วนใหญ่ไม่มีใครหรอกที่อยากจะไปเป็นนักต้มตุ๋นหรือเป็นมิจฉาชีพนะครับผมพูดจริง